สวัสดีครับบางวันอย่างตรงเป็นตุงนะครับใครยังไม่เป็นครอบครัวเดียวกันบางทางเข้าหน้าช่องครับผมนะครับมารับฟังข้อมูลข่าวสารดีๆกันวันนี้จะพาไปที่ฟุตบอลลาลีก้าสเปนนะครับคิวน่านั้นตอนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่านะครับคู่นี้นะครับคิโรน่านั้นอยู่ในอันดับที่สิบสองนะครับเบอร์เซบีย่านั้นปีนี้โอ้โหเรียกได้ว่านะครับผลงานไม่ดีเลยนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดนะครับมีคะแนนนะครับเท่ากับพื้นที่ตกชั้นอยู่ในตอนนี้นะครับต้องเร่งเครื่องตัวเองมานะครับมีสิบหกนัดมีแค่สิบห้าแต้มส่วนคิโรน่านั้นอยู่ในกลางตารางนะครับอันดับที่สิบสองครับสิบหกนัดมีสิบแปดแต้มนะครับแต่ว่าแต้มนั้นนะครับยังบัดเบียดสูสีกันเลยนะครับใครแพ้นั้นมีสิทธิ์ตกลงมาตารางอันดับของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับผลงานห้านัดหลังสุดของคิโรน่านั้นนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสามแพ้สองส่วนเซบีย่านั้นในทุกๆรายการนั้นชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับเซบีย่าเริ่มปรับตัวขึ้นครับเริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากที่กลับมาจากฟุตบอลโลกหนนี้นะครับเลทเปิดมาที่คิโรน่าเจ้าบ้านนั้นต้องบังคับชนะนะครับซึ่งบางมองว่าเซบีย่านั้นนะครับเริ่มที่จะรู้ตัวเองแล้วว่านะต้องเก็บแต้มในทุกๆนัดที่ที่มีอยู่นะครับทุกๆแต้มของตัวเองมีความสำคัญถ้าอยากไม่อยากตกชั้นนะครับบางมองว่านะครับคู่นี้นะครับเซบีย่านั้นน่าจะเอาชนะหรือไม่แพ้ให้กับคิโรน่าเจ้าบ้านได้นะครับผมชี้ไปที่ทีมเยือนเซบีย่าครับผมไม่น่าจะแพ้เจ้าบ้านคิโรน่าครับผมสวัสดีครับ